ประชาชนในอำเภอบึงสามพันจำนวนกว่าพันคนร่วมซ้อมรำถวายหลวงพ่อบึงสามพันณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ในงานสมโภชหลวงพ่อบึงสามพัน โดยการนำของนายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสามพันและส่วนราชการเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าประชาชนในอำเภอบึงสามพันซึ่งได้ร่วมกันจัดงานสมโภชหลวงพ่อบึงสามพัน บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบึงสามพันระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้โดยภายในงานจัดให้มีการแสดงต่างๆเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองหลวงพ่อบึงสามพันที่ชาวอำเภอบึงสามพันให้ความเคารพกราบไหว้และเป็นศูนย์รวมของชาวบึงสามพัน อำเภอข้างเคียงมาโดยตลอดโดยภายในงานนี้จัดได้อย่างยิ่งใหญ่และได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อให้งานสมโภชหลวงพ่อบึงสามพันจัดได้อย่างสมเกียรติของชาวอำเภอบึงสามพัน News ยี่สิบสี่ สุรพลก้องเพชรศักดิ์ ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน